หลายคนเนี่ยก็บอกว่าเล่าปี่ก็แพ้ซุนกวนเพราะว่าไม่เชื่อขงเบ้งมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ผมพาไปพิสูจน์นะครับแบบปอนต่อปอนเลยนะครับโดยเปรียบเทียบนะครับถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยครับเขาเรียกว่าสัมพันธภาพครับสัมพันธภาพเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบครับผมจะพิสูจน์ให้เห็นแบบปอนต่อปอนเลยนะครับคือเราต้องแยกนะครับระหว่างวรรณกรรมกับความเป็นจริงนะครับวรรณกรรมเนี่ยครับก็คือเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าวรรณกรรมเนี่ยโคตรอวยขงเบ้งนะครับอวยแบบว่าเก่งเวอร์วังครับเหมือนอย่างกับเทพเจ้าเลยครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับตอนที่เล่าปี่มีชีวิตตอนที่ร่วมงานกับขงเบ้งครับไอ้ขงเบ้งเนี่ยครับก็ขนกองทัพเนี่ยครับไปโจมตีวุยก๊กเนี่ยครับกี่ครั้งรู้ไหมครับ หลายครั้งนะครับห้าหกครั้งนะครับไม่ต่ำกว่านั้นอ่ะ เล่าปี่มันก็เลยมาชั่งน้ำหนักไงครับเพราะว่าเอ้ยถ้าเราขนกองทัพเนี่ยไปบุกซุนกวนเนี่ยครับมันจะง่ายกว่าหรือเปล่าเพราะว่าทำไมเหรอครับเพราะว่าการบุกขึ้นเหนือเนี่ยครับมันขนย้ายเสบียงยากมากครับเพราะว่าทางภาคเหนือนะครับมันเป็นที่สูงชันครับเป็นภูเขาเยอะครับ มันก็เลยสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินสูงมากครับและบุกเท่าไหร่นะครับผลงานก็ไม่คืบหน้าสักทีครับ เล่าปี่นะครับก็คิดว่าเอ้ยถ้าเราบุกไปทางใต้เนี่ยมันง่ายกว่าหรือเปล่าเพราะมันเป็นทางราบขนเสบียงเนี่ยก็ง่ายขนทหารก็ง่ายและรวดเร็วด้วยเดี๋ยวยึดภาคใต้เสร็จเดี๋ยวก็ไปบุกภาคเหนือนี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเลยครับแต่ความผิดพลาดมันคืออะไรรู้ไหมครับก็คือการดูถูกเหยียดหยามศัตรูแล้วก็ความประมาทล้วนๆเลยครับไม่มีควายผสมเลยครับ เล่าปี่ประมาทครับเพราะว่าศัตรูเป็นใครรู้ไหมครับเป็นแค่บัณฑิตตัวน้อยๆครับไม่เคยจับอาวุธขึ้นมาต่อสู้ครับแล้วก็เป็นคนอายุน้อยครับเล่าปี่เนี่ยก็เลยดูถูกเหยียดหยามครับเพราะว่าถือว่าตัวเองเนี่ยครับเป็นคนที่มีประสบการณ์มาโชกโชนเลยครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเรามาดูเล่าปี่เนี่ยครับเล่าปี่เนี่ยครับแทบรบกับใครก็ไม่ค่อยชนะเลยครับถ้าเราสังเกตนะครับดูดีๆนะครับ โจโจโจโฉก็ตีล้องกลับมาครับจนกว่าได้ขงเบ้งมานะครับถึงจะพอมีผลงานครับเป็นเรื่องเป็นราวบ้างครับแต่พอตัวเองนะครับเป็นแม่ทัพนำทัพขึ้นมานะครับก็แพ้ยับเยินครับนี่ก็คือความเป็นจริงนะครับเดี๋ยวทัวร์ก็ลงผมแน่นอนครับแต่ผมพูดความจริงครับก็คือให้ประโยชน์กับคนดูมากที่สุดครับก็คือให้เป็นแง่คิดนะครับให้เป็นแง่มุมต่างๆนะครับแล้วคุณก็เป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับว่าเออมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมครับ มันเป็นอย่างนี้ครับเล่าปี่นะครับตอนที่ขนกองทัพนะครับไปโจมตีไอ้ไอ้ลกซุนนะครับ คือเขาทำถูกต้องทุกอย่างเลยครับผมรับประกันเลยครับว่าเป็นตัดสินใจที่ถูกต้องครับเพราะมีเคสตัวอย่างก็คือในสมัยของยุคนาซีครับตอนที่นาซีร่วมมือกับสหภาพโซเวียตครับในการบุกโปแลนด์ครับเห็นอะไรไหมครับบุกง่ายมากเลยครับขนทหารเนี่ยครับขนรถถังเนี่ยครับขนเครื่องบินรบเนี่ยครับแบบยุทธการบิ๊กคีสนะครับโถมเข้าไปเลยครับแล้วก็ยึดได้ ภายในเวลาไม่ถึงวันครับเร็วไหมครับ ไอ้พอโซเวียตเนี่ยบุกโปแลนด์ได้สำเร็จใช่ไหมร่วมมือกับนาซีเอ้ตัวเองก็ได้ใจดิเอ้ยเดี๋ยวฉันไปบุกฟินแลนด์ด้วยดีกว่าฟินแลนด์เดี๋ยวไอ้พวกยุโรปเหนือนะครับก็คือนอร์ดิกนะครับมันเป็นที่สูงครับมันไม่เหมือนโปแลนด์นะครับโปแลนด์เนี่ยมันเป็นที่ราบใช่ไหมครับพอเขาไปบุกฟินแลนด์ครับบุกไม่แตกครับโอ้โหแพ้กลับบ้านเลยครับนี่ก็คือข้อสังเกตเห็นไหมครับที่มันเหมือนกันเลยในทางประวัติศาสตร์ครับ แล้วก็กลับมาเรื่องเดิมต่อก็คือสามก๊กครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่ามีสิ่งที่เหมือนกันครับก็คือความประมาทแล้วก็ดูถูกศัตรูครับ แล้วก็คิดว่าตัวเองนะครับบุกง่ายๆนะครับนั่นแหละครับมีเหตุผลเดียวกันเลยครับแต่เล่าปี่นะครับหนักกว่าแม่ทัพทุกคนบนโลกนี้ครับในการนำทัพครับไม่มีใครเขาทำกันครับก็คือการตั้งค่ายครับพี่แกเนี่ยครับตั้งค่ายนะครับถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราเนี่ยครับก็คือตั้งค่ายที่จังหวัดนครสวรรค์ครับมาถึงพระนครศรีอยุธยาก็คือเมืองหลวงเก่าของประเทศไทยนะครับก็คือระยะทางเนี่ยครับห่างกันประมาณ สองถึงสามร้อย กิโลเมตรนะครับแต่ตั้งค่ายเป็นแนวยาวครับยาวมากเลยครับแล้วนึกถึงสมัยก่อนนะครับมันไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะครับที่จะมีไลน์บอกว่าเฮ้ยศัตรูเผาไฟแล้วแล้วมันไม่มี สมัยก่อนนะครับมันต้องควบม้านะครับแล้วก็ส่งจดหมายด่วนนะครับกว่าจะวิ่งไปถึงครับก็คือที่จังหวัดก็คือนครสวรรค์นะครับมันช้าครับมันไม่ทันหรอกครับไฟเนี่ยมันลามเร็วมากเลยครับลกซุนก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้แหละครับพี่แกนะครับก็เลยเผาไฟครับก็คือใช้แบบการเผาไฟแบบกองโจรนะครับแล้วก็พี่ลกซุนแกเนี่ยครับก็สั่งทหารทุกคนเลยครับไปเผานะครับไปเผาค่ายของเล่าปี่ครับแบบสุ่มนะครับก็คือเผาแบบกองโจรนั่นแหละครับเดี๋ยวเผาตรงนี้ทีเผาอีกจุดนะครับสลับไปสลับมาครับหนีขึ้นหนีลงครับจนไอ้เล่าปี่มันสับสนครับแล้วก็ไฟเนี่ยครับมันลามทุ่งเลยครับจนเล่าปี่นะครับก็แพ้ในที่สุดครับเสียทหารเท่าไหร่รู้ไหมครับหกถึงเจ็ดแสนคนนะครับเป็นผมก็จอมใจตายได้นะครับอย่างนั้นก็คือแม่งเราเป็นผู้นำครับแล้วพาทหารไปตายนะครับหกเจ็ดแสนนะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ หลังจากนั้นครับเล่าปี่นะครับก็ไม่กล้าสู้หน้าไม่กล้ากลับเมืองหลวงเลยครับ นั่นแหละครับนี่ก็คือ ความผิดพลาดครั้งเดียวของเล่าปี่ครับแล้วก็เป็นการสูญเสียที่ครั้งใหญ่มากเลยครับที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเล่าปี่เลยครับแล้วก็เล่าปี่ก็จอมใจตายในที่ในที่สุดครับบทเรียนในครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นรู้ไหมคืออะไรครับก็คือการที่เราดูถูกคนรุ่นใหม่ครับแม้ว่าตัวเองนะครับจะคิดว่าตัวเองนะครับเป็นคนที่มีประสบการณ์มาโชกโชนนะครับตัวเองเนี่ยเก่งกล้าความสามารถนะครับแต่ยุคสมัยนะครับมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากเลยครับและคนเนี่ยครับจะพัฒนาทำงานใหญ่ได้นะครับส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ครับไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์ครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับในฝ่ายของโง่ก๊กก็คือของซุนกวนนะครับจะมีแต่คนรุ่นใหม่เห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพคนไหนก็ตามครับหรือว่าจะเป็นตัวซุนกวนเองก็ตามครับตามเป็นคนรุ่นใหม่ครับมีผลงานตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบต้นๆครับ นั่นแหละครับที่เขาสร้างผลงานมาครับคือมันเป็นก๊กนี้ครับมันเป็นก๊กที่แบบว่ารวมคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ท้าทายความสามารถตัวเองนะครับแล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองครับแม้แต่ลกซุนก็เป็นเหมือนกันครับลกซุนเนี่ยครับอายุน้อยอยู่เลยครับตอนนั้น ตัวเองนะครับยังไม่เคยนำทัพด้วยซ้ำครับเป็นแค่บัณฑิตตัวน้อยๆครับเป็นแค่บัณฑิตที่รู้หนังสือครับแต่เขาสามารถเอาชนะเล่าปี่ได้นะครับแล้วก็อีกข้อสังเกตรู้ไหมคืออะไรครับก็คือการที่เรารู้จักรอครับ คือลกซุนเนี่ยครับเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากเลยครับก็คือรอเล่าปี่มันผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับมันก็เหมือนตอนที่อังกฤษนะครับรอนาซีผิดพลาดสักอย่างหนึ่งก็เหมือนกันเลยครับเหมือนกันเด๊ะเลยครับอังกฤษนะครับก็ปล่อยให้นาซีบุกไปครับรอรอว่าเอ้ยนาซีเนี่ยมันจะพลาดตรงจุดไหนมั่งครับแล้วก็ค่อยสวนครับเห็นไหมครับเหมือนกันเลยครับ พอลกซุนเนี่ยครับเห็นโอกาสแล้วครับก็คือความผิดพลาดในการตั้งค่ายครับลกซุนก็สวนกลับจนพลิกกระดานในที่สุดครับ ในการทำศึกเนี่ยครับเห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งครับเราชนะครั้งสุดท้ายครั้งเดียวแล้วก็เป็นผู้ชนะเหมือนกันในสงครามครับ เคยได้ยินคำพูดคำนี้ไหมครับชนะเก้าสิบเก้าครั้งครับแพ้ครั้งเดียวหมดทุกอย่างเลยครับสิ้นสูญสิ้นทุกอย่างเลยครับเพราะว่าแพ้สงครามครับเราทำสงครามเราต้องมั่นใจว่าเราเป็นผู้ชนะในที่สุดครับในท้ายเกมครับนี่คือการวางกลยุทธ์ครับและยุทธวิธีครับสวัสดีครับ